สวัสดีค่ะ นี่คือ Jollitific Lab ห้องทดลองที่เราพูดภาษาคนเพื่อให้มนุษย์เข้าใจโลกง่ายขึ้น เคยมีไหมคะ ที่เราเลี้ยงหมามาจากต่างประเทศ หรือมีคนรู้จักรับแมวจากญี่ปุ่น หรือไปเดินสวนสัตว์แล้วสงสัยว่า แพนด้าที่มาจากเมืองจีนจะฟังภาษาไทยออกไหม โลมาจากอเมริกาจะเข้าใจคำสั่งภาษาไทยหรือเปล่า หรือเสือจากแอฟริกา จะรู้ไหมว่าเราเรียกมันว่าน้อง คำถามวันนี้คือ สัตว์เข้าใจภาษาไทยจริงไหม หรือจริงๆแล้ว สัตว์ไม่ฟังภาษาเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ก่อนอื่นต้องเคลียร์ก่อนนะคะว่า สัตว์ส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าใจภาษาแบบที่มนุษย์ใช้กันได้ ไม่ว่าจะเป็นไทย อังกฤษ ญี่ปุ่น เกาหลี หรือภาษาไหนก็ตาม เพราะสัตว์ไม่มีระบบภาษาแบบมนุษย์ค่ะ ไม่เข้าใจคำศัพท์ ไม่เข้าใจ grammar และไม่เข้าใจความหมายจากคำพูดเรา พวกเขาไม่สนว่า มา แปลว่าคำ สิ่งที่สัตว์เก่งคือ ฟังเสียง จับโทน อ่านเจตนา และจำ pattern ซ้ำๆ พูดง่ายๆก็คือ สัตว์ลิงก์เสียงกับเหตุการณ์ ตัวอย่างที่คนเลี้ยงสัตว์จะคุ้นมากนะคะ เช่น เมื่อพูดว่า มา ก็จะมีขนมติดมาด้วย หรือว่า พอ ในโทนต่ำ ก็จะหมายถึงหยุด ดีมาก พร้อมกับการลูบหัวจะแสดงถึงคำชม หรือการเป่านกหวีดเพื่อเรียกสัตว์ให้มารวมกลุ่ม สัตว์ไม่ได้ฟังคำว่าอะไร แต่ฟังว่าเสียงนี้เคยเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะฉะนั้นแม้แต่สัตว์ประเทศอื่นก็ไม่เคยเข้าใจภาษาต้นทางอยู่แล้วค่ะ เขาแค่จำเสียงจากประสบการณ์เดิม แล้วสัตว์ที่มาจากต่างประเทศล่ะ ตัวอย่างเช่น แมวญี่ปุ่นที่ย้ายมาไทย หมาเกาหลีที่มาอยู่สุราษฎร์ แพนด้าจีนในสวนสัตว์ไทย โลมาจากอเมริกาที่เจอเทรนเนอร์ไทยครั้งแรก สิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาจะไม่เข้าใจภาษาไทยทันที แต่พวกเขาจะเข้าใจเราได้ ผ่านโทนเสียง ท่าทาง สัญญาณมือ pattern เดิมๆที่เราทำซ้ำๆ และที่สำคัญ สัตว์ปรับตัวกับเสียงใหม่ได้เร็วมากค่ะ เพราะพวกเขาไม่ได้เรียนภาษาแต่เรียน pattern วิธีที่สวนสัตว์และอควาเรียมทั่วโลกใช้สื่อสารกับสัตว์ เทรนเนอร์ไม่ได้พูดภาษามนุษย์กับสัตว์นะคะ แต่ใช้สัญญาณสากลของโลกสัตว์ เช่น Hand Signal ท่ามือ Clicker Training Whistle Cue เสียงสัญญาณสั้นๆ สิ่งเหล่านี้สัตว์ทุกชนิด ทุกประเทศเข้าใจได้เหมือนกันหมด เพราะมันเป็นเสียง เจตนา รางวัล ไม่ใช่ภาษาค่ะ สัตว์จำเสียงคนได้ดีกว่าภาษา ตัวอย่างจริงๆก็คือ แมวจะจำเสียงเจ้าของได้ แม้ไม่เห็นหน้า โลมาในอเมริกาจะจำ Signature Whistle ของเทรนเนอร์ได้เป็นปี ช้างตอบสนองต่อเสียงคนเดิมมากกว่าเสียงคนใหม่ นกแก้วพูดได้หลายภาษา แต่ไม่ได้เข้าใจ แค่ Mimic Pattern สรุปง่ายๆก็คือ สัตว์จำเสียงและความรู้สึกในเสียงมากกว่าภาษาที่เราใช้พูด ทำไมสัตว์ไม่สนภาษา เพราะสัตว์ส่วนใหญ่ไม่มี brain area ที่ประมวลผลภาษาเหมือนมนุษย์ สมองสัตว์เน้นเรื่องเสียงสูงต่ำ จังหวะ ความเร่งด่วน เสียงที่สื่ออารมณ์ เรียกง่ายๆว่า สัตว์ฟังอารมณ์ของเราไม่ใช่คำพูดของเรา แล้วตกลงเขาเข้าใจเราไหมคะ สัตว์จากต่างประเทศไม่เข้าใจภาษาไทย ไม่เข้าใจภาษาเดิมของตัวเองด้วย แต่เข้าใจเสียงของคนไทย เข้าใจเจตนาไทย เข้าใจโทนไทย และเข้าใจความรักของเราไม่ว่าจะกี่ภาษา เพราะสุดท้ายภาษาอาจจะแตกต่างกัน แต่เสียงของความตั้งใจดีเหมือนกันทั่วโลกค่ะ ไม่ว่าสัตว์จะมาจากประเทศไหน เขาไม่ได้ฟังภาษาเราหรอกค่ะ เขาฟังหัวใจในเสียงของเรา และนั่นเป็นภาษาที่เขาเข้าใจตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน และนี่คือ Jollitific Lab เมื่อความสงสัยโตมาอย่างมีสติ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย